อ๋อ
เออจีเฝ้าจีโกกะโมน่ะบี้กับเป็ดจีโกกะโมน่ะวิ่งนำจีตัน
ไว้เท่าเหรอ ไว้เท่า
อืม
แล้วกันเหรอ
เท่ากันนะกันลงมาเลย
อ๋อ
อ่ะลบจูสุดก็ดุ้งละ
อ๋อ
บีบุญตาตะดึกเออจีเฝ้าเรา
มาค่ะคุณแม่ท่านไหนจะเมตตายายน้ำมนต์
ขายของมาลูก
ขายของและอ้วน
อ๋อ
นะอ้วนไปไหนละ
อ้วนที่ภูเก็ต
อ้าวไปทำอะไร
อ้วนไปหายาย ไปหายายกับตาอยู่ภูเก็ตได้สองอาทิตย์แล้ว
นวันละ
ดูละน้ำปะ
ยายก้มใหญ่เลย
ยายก้มยายเลยโอ้ยายออดอ้อนแล้วสวัสดีค่ะช่วยแล้ว
อ่ายายกราบใหญ่เลย อ่าท่านไหนจะเอ็นดูยายน้ำม
ช่วยฟังแล้วเปิดเตือนจำรถบื้อน่ะ
นต์ ยายท่านไหนจะเอ็นดูยายน้ำมนต์กราบแล้วกราบอีก
สวยสวย
แม่น่าจะออกไปแล้วเมื่อกี้แม่เข้ามาถามถึงไหนนะก็โอ้ยายกราบอีกแล้วหนู มาค่ะคุณแม่ท่านไหนจะเอ็นดูยายน้ำมนต์ ยายกราบแล้วกราบอีกเออเหมือนยายแหลวเลย ยายก็กราบเหมือนยายแหลวเลย
งาเอ้ยบึ้เอ็งบึ้บึ้บึ้ดีจ้ะ แม่อุ้มหน่อยแม่อุ้ม มันก็เราเบียบเอาแม่โต๊ะ อ่ะเชื่อรถเลย ตัดเครื่องเลยหนึ่งรถเรา
ไม่กู้
นะคอย หมดแล้วป่ะน้ำพิธาเอาไปเก็บไปเก็บน้ำพิธาพิธาเอาไปเก็บเลยหมดแล้วโบเบ้ บ๊ายบาย มันหมดแล้วนั่น
เมตตาเพิ่มเติมได้นะคะ หรือจะเมตตายายน้ำมนต์ได้นะคะเนอะ
เอ็มว่า
ยายก้มหลายรอบแล้วอะไรลูกอยากดู ช้างหนูนั่นแหละนะ ยายเรียกยายดิ เออยาย
ยาย
นี่ขวบเหรอมวย
บ่า
มาแล้ว
ยายครับ
แม่น้ำมันจุยองได้เอง
ยายครับ
ทำไปให้ตะนานแล้วให้มันตันตะ
มาวิว่างแต่ว่า
เออสะอาดจะไม่ว่าง
โอ้อยากอยากมูจี
อะไรลูกอะไรอะไร
เราจำรถมองบืนเลย
ไหน อยากได้อะไร
มันไปไงกินยามตูนเนาะ
มีแต่กล้วย เออ
เออในยามโต้ไหน
<laughs>
ร้อนจีเลย หมดไม่มีไม่มีใครอยู่ในรถ นะคอนไม่นักเจบุญได้เนี่ย
ไอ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 เดี๋ยวนะคะ
ฮะ
เดี๋ยวเผื่อ
ครับทูไปยืนอยู่ตรงนู้นเออครับครับ
เผื่อมีคุณแม่เข้านะคะ รอแป๊บหนึ่ง อ่าท่านไหนจะเอ็นดูยายน้ำมนต์นะคะ ท่านไหนจะเมตตายายน้ำมนต์
เจ็บเด้อเจ็บเด้อ เจ็บ
ยายกราบหลายรอบแล้ว
เนี่ยเนี่ยความกระเจไอ้ละ ไอ้บึกล่ะ จุกเหรอ จะเฮ้ย
ยายไม่มีจ้ะ
เอาโต๊ะออกเอาโต๊ะออกเลยจะได้หมุนไปนู่น
บอกมามอบคะแนนให้ยายที่คุณแม่ให้ห้าร้อยเมื่อกี้ ไม่คุณแม่ซีเขาถามว่าไม่มีออเดอร์เหรอไม่มี
โต๊ะ
ท่านไหนจะเมตตาตะกร้าผลไม้ของยายก็ได้นะคะหรือจะเมตตาเพิ่มนะคะ อาทะลุเอาแตงสองถุงให้ยายน้ำมนต์นะ จากคุณแม่ซี
แตงโมสองถุงจ้า จากแมสซี่จ้า
ไปมาผลไม้หนักเคลียร์แล้วต้องเกิดผลไม้เสร็จ
กาโก เติมได้เรื่อยๆ
ไปสิ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยอ่ะ
ขอบคุณค่ะขอบขอบพระคุณนะคะ
กราบขอบพระคุณคุณแม่ซีนะคะเมตตายายน้ำมนต์นะคะผลไม้กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่กราบขอบพระคุณค่ะ ความจำเต็มซะแล้ว มือนะคะมือลั่นอีกแล้วลืมมองหลัง เขาไม่ว่าเอาเหรอ
พี่แอนเรานักใกล้ละแอนเราพี่แม่กับพี่อันนักใกล้ละลูก
อะไรแม่บี
ฮะ
เจ๊คุยกับแม่ เดี๋ยวรอแม่เผื่อได้ปิด
เราจะ
อย่าอะไรนะแม่เจ๊ชนเลยก็
รับใจไปเลย
ก็ เข้ามาเลย ลืมมองเบย อ๋อผิดแชท เบย โอ้ แหมแหม เฉยเฉยตายแล้วนะคะ มันหมานปังปัง
แรมดันดันเนี่ยเหอะ
มันหมานปัง
แจมาพูดต่อไปก็ร่วมนึกเกียจน
มันหมานปังปังจ้า เมตตายายน้ำมนต์ได้นะคะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ยายวันหลังน่าจัดให้สามีดูบุ
ไทยหักรถน้องไทย
อืม
เสื้อลายช้างตัวใหญ่ใส่สบายไม่ต้องรีดมาแล้ว
หมดแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยายยืนข้างหน้ารถมันมองไม่เห็นมันมืด เออ อันนี้ยายม้าเฉมเฉม
ดีนะคะยายน้องม้านะคะ
ร้องเพลงโชว์ร้องเพลงโชว์
ขอบพระคุณนะคะ เมตตาน้องม้าด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ใจดีทุกท่านนะคะ และเมตตาน้องม้าด้วยนะคะ
ลูกมันไม่ตรงเลย
ขอบพระคุณมากเลยค่
ว่า
ช่วงนี้หลายเรื่องราวมากแม่ปอจะฟังทันไหม
ะ
อยากฟังจังอะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
น้องก็มีตะกร้าผลไม้ด้วยนะคะ มีทั้งม้ามีทั้งช้างนะคะ ตอนนี้ จะรถถ่ายหน่อยทางโน้นน่ะ มันแม่ปุ้ย
แม่มอนี่ไหม
อันนี้เนี่ยอันนี้ตรงนี้ตรงนี้ ล้างให้หมด ให้เต็ม
โมเมนต์เต็มมาเครื่องทะโลเดี๋ยวเอาเครื่องนี้แป๊บนึงเดี๋ยวรอถ่ายรอรอล้างแป๊บนึง
แล้วเราบอก
แป๊บนึง
วางไว้ก่อน ความจำมันเต็ม
อันแก้มเถอะ
หยุดกันหยุดกันจะถ่ายคลิปก่อนก็ต้องเออ
บัดต้องวะ
ฝากด้วยสองสองถุงนะครับแม่ปุ้ยนะครับขอบคุณครับป้อนเลยครับผม
ขอบคุณคุณแม่ใจดีนะคะ
ให้ยายน้ำมนต์ให้ยายน้ำมนต์
แม่ควานป้อนเลย ให้ยายน้ำมนต์นะครับผมขอบคุณนะครับแม่ปุ้ยครับ เอ้า โยน
เชียงก็ทำบอยติดเมาฉ่ำเลย เมาเรื่องอะไรเหรออ่ะยายกราบแล้วยายกราบเหมือนยายแหลวเลยอ่ะ ยายกราบเหมือนยายแหลวเลย
ฮัลโหลกินข้าวยัง กินยัง เออกับข้าว